ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้ารับชมรับฟังการรีวิวสินค้านะครับ กับช่อง สมจันทร์ซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook นะครับ หรือว่าช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้เรามี สินค้า ใหม่กิ๊กสภาพเดิมๆนะครับ มือสองนะครับ ก็คือ Power Amp อ่า เอส เค นะครับ หรือว่า K Power Sound Standard นะครับ หรือว่ารุ่น เอส สองร้อย นะครับ เป็น Power Amp นะครับ รุ่นหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์นี่ยังไม่แน่นอนนะครับ ท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเป็นแอมป์ประกอบนะครับ ของคนไทยนะครับ ผลิตโดยคนไทยแท้ใช้โดยคนไทยนะครับ ตัวนี้ขับ สิบห้า นิ้วได้นะครับ ข้างละ สอง ดอกนะครับ สิบห้า นิ้วเน้นๆนะครับ ข้างละ สอง ดอกนะครับสำหรับ โครงปั๊มธรรมดานะครับ หรือว่าท่านผู้ชมนำไปขับเบสนะครับ ก็ขับได้เหมือนกันนะครับ อ่ามาดูด้านหน้ากันนะครับ มาดูสเปคด้านหน้ามีปุ่ม power เปิดปิดนะครับ มีโลโก้ เอส เค Power หรือว่า K Power ชัดเจนนะครับ ไฟ นะครับ ไฟบอกสัญลักษณ์ บอก โหมดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น over peak six นะครับ ต่างๆนะครับ โหมดของ เตรียมความพร้อมนะครับ ด้านข้างก็เป็นรุ่น power นะครับ ที่ทางบริษัทจัดทำมาให้นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ power amp ตัวนี้ครับ ส่วนด้านหลังนะครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็เป็น ด้านหลังก็เป็นโหมดของ output นะครับ หรือว่าภาคของ ภาคของการจ่าย เสียงนะครับ การปล่อยพลังเสียงออกมานะครับ ก็จะเป็น ได้ทั้ง speakon นะครับ หรือว่า ตัวหมุนนะครับ แดงดำหรือว่าบวกลบนะครับ และก็ในภาคของ Output นำสัญญาณเข้านะครับ ก็จะเป็น jack phone นะครับ หรือว่า เครื่องเสียงง่ายๆบ้านๆของเราเลยนะครับ ก็มีแจ็คขาวแดงนะครับ มีมาให้ทั้งสองรูปแบบนะครับ ส่วนพัดลมนะครับระบายความร้อนหรือว่าอินเตอร์คูลเลอร์ ก็มีมาให้ทั้งสองตัวนะครับ ทางซ้ายและก็ขวานะครับ ตอนนี้ก็เปิดอ่าเปิดแอมป์อยู่นะครับ เปิด ใช้งานออนไลน์อยู่นะครับ เสียงพัดลมนี่ เงียบกิ๊กนะครับ เงียบสนิทมิตรสหายนะครับ ถือว่า สภาพเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็มี โหมดให้เลือกทั้งสามโหมดด้วยกันนะครับด้านหลังนะครับไม่ว่าจะเป็น โหมด bridge นะครับสเตอริโอหรือว่า parallel นะครับ ด้านข้างอีกฝั่งนะครับก็มี ฟิวส์นะครับฟิวส์แล้วก็ นำสัญญาณนำกระแสไฟฟ้าเข้านะครับแล้วก็ ภาค Input ก็เหมือนกันนะครับในแจ็คของสายสัญญาณขาวแดงนะครับ ก่อนเปิดนะครับเราจะมาเช็ค สัญญาณนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับว่ามี สัญญาณรบกวนหรือเปล่านะครับเริ่มจาก Channel A Channel A นะครับ เปิดให้เสียงโดยตู้คอลัมน์นะครับฝั่งซ้ายมือนะครับ มาลองดูกันนะครับ อ่า อ่ามาลองดูกันนะครับว่ามีเสียงรบกวนไหมนะครับ อ่าดูนะครับ อ่าไม่มีเสียงนะครับ เมื่อกี้ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเปิดเล่นเสียงไว้นะครับอ่า ไม่มีเสียงรบกวนนะครับเปิดสุดแล้วนะครับเปิดสุด อันนี้ก็ ฝั่งขวามือนะครับกับตู้คอลัมน์ สี่นิ้วสี่ดอกนะครับตัวนี้ราคาที่ สามพันสามร้อย บาทรวมส่งนะครับหรือว่าเก็บปลายทางก็ มีบริการนะครับ อ่าเงียบนะครับไม่มีเสียงฮัมเสียงจีนะครับอ่ามาทดสอบเสียงกันนะครับว่าปกติดีหรือไม่นะครับ ข้างเดียวนะครับอันนี้ฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งซ้ายมือ ฝั่งขวานะครับ Channel B อ่าถือว่าสัญญาณปกติทั้งสองฝั่งนะครับทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ ส่วนราคาค่าตัวแอมตัวนี้ครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับราคานี้รวมส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ สองพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับหรือว่าคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับในทางเพจ Facebook สมจันทร์ซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ